สวัสดีครับพี่น้องชาวรถพ่วงรถบรรทุกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรถคันนี้ดั้มทรายครับ มันดั้มลูกมันแล้ว เดี๋ยวสิดั้มแม่มันแบบบ่ถอดลูกเลย เบียดทรายเข้ามาแล้วครับ ถอยท้ายยัดเข้าครับ อึ๊บ อึ๊บ สุดยอด เอาดั้มลูกพี่ดั้ม แน่นอนอีหลี ดั้มแบบบ่ถอดลูกเลย <laughs> เปิด เอาขึ้น ขึ้น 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 จำมับ บืดดั้มสุดมับเลย แน่นอนบ่ ฝาท้ายบ่มีค้ำ เพิ่มสามเหลี่ยมเลย สุดยอด โยกนิดนึง โยกแฮงบ่ได้เลยครับ เดี๋ยวฝาท้ายมันสิไปงัดกับลูกมัน <laughs> ลงแล้ว คันทรายแห้งมันก็ลงอยู่ คันทรายเปียกติมันสิลงยาก แต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดนำดอกครับ ย้านรถหมุนบ่หยังดอก คร้านซ่อมยากอีก เรียบร้อย ไปทิศไป แน่นอนอีหลี สุดยอด <laughs> โอ้ย ยังหลายครับ คลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ